สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับในราคาทองคำในคืนนี้นะคะ ราคาทองคำแกว่งตัวในกรอบแคบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า เหรียญ โดยที่ราคายังไม่สามารถกลับมายืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญได้ โดยที่ค่าเงินบาทยังคงอยู่ที่ระดับ สามสิบสองจุดหนึ่งห้า บาทต่อดอลลาร์ ซึ่งในคืนนี้จะมีตัวเลขเศรษฐกิจที่ต้องติดตามคือ Unemployment Claim ที่คาดว่าจะมีผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเพิ่ม สี่พัน ราย ราคาทองคำยังคงได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของค่าเงินดอลลาร์ ทำให้ราคาไม่สามารถ rebound กลับมายืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญได้ โดยราคายังคงมีลักษณะเป็นทิศทางขาลง และพยายามทดสอบแนวรับแรกที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญ ซึ่งทองคำจะมีแนวรับถัดไปที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เหรียญ และแนวรับสำคัญที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ ที่เป็นราคาต่ำสุดในรอบ สาม เดือนที่ผ่านมา ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดการ rebound ขึ้นมาในระยะสั้นได้ ขณะที่จะมีแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า และ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญ และอย่าลืมติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบ นาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ